สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ วันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาและขับเคลื่อนแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดนครพนมครั้งที่ 4 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผน และขับเคลื่อนงานด้านคนพิการให้ดำเนินไปในทิศทางเดียวกัน ณ โรงแรมไอโฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ในการนี้นางสาววรานิชกีรติพงษ์เวคิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าว และในวันเดียวกันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวณัฐินันท์ศรีนุกูลเจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงานพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ออกตรวจบูรณาการร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครพนม เพื่อตรวจบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของจังหวัดนครพนม ในเขตพื้นที่อำเภอเรณูนครอำเภอธาตุพนมและอำเภอเมืองนครพนมจำนวน 8 แห่งพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 32 คน และแรงงานสัญชาติเวียดนามจำนวน 1 คน มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย วันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สมทบกองทุนส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนคนนครพนม ใบตองกล้วยธรรมดาสู่มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ณ วัดสว่างสุวรรณาราม อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม โดยมียอดการทอดผ้าป่าสามัคคีในวันนี้ เป็นจำนวนเงิน 312,400 บาท ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และในเวลา 11:50 น.นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในกิจกรรม สวมผ้าไทยใส่ผ้าซิ่นกินข้าวปิ่นโต เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุกตามพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ ศาลายงใจยุทธศาลากลางจังหวัดนครพนม ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวและในวันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวณัฐินันท์ศรีนุกูลเจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว ออกตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบการ ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว มิให้จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอศรีสงครามและอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจำนวน 6 แห่ง พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวจำนวน 7 คน มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องตามกฎหมาย และรักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานจัดหางานในประเทศ ออกบริการจัดหางานเชิงรุกพบปะเยี่ยมเยียนนายจ้างสถานประกอบการ เพื่อสำรวจตำแหน่งงานว่างในเขตอำเภอโพนสวรรค์จำนวน 9 แห่ง มีสถานประกอบการแจ้งตำแหน่งงานว่างจำนวน 2 แห่ง 2 ตำแหน่ง 5 อัตรา และออกสำรวจความต้องการทำงานของผู้สูงอายุ บ้านโพนบกน้อย อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมจำนวน 25 ราย วันพฤหัสบดีที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนำประชาชนชาวนครพนมพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานนักเรียนนักศึกษาร่วมประกอบกิจกรรมแสดงจุดยืนปกป้องและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ที่มีภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ณ ศาลาประชาคมยงใจยุทธศาลากลางจังหวัดนครพนม ในการนี้รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และในเวลา 10 นาฬิกา รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม ร่วมกิจกรรมการนำนักเรียนเข้าศึกษาดูงาน ตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ และบรรยายภารกิจของกรมการจัดหางาน ประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อเข้าร่วมโครงการ ให้กับครูและนักเรียนกลุ่มเป้าหมาย ที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 6 โรงเรียนรวม 81 คนณอาคารฝึกอบรมช่างสีรถยนต์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 41 นครพนม วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดโทนสีม่วง ร่วมกิจกรรมรวมใจพัก ปกป้อง และถวายกำลังใจ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ณ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม และในวันเดียวกันนั้น รักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวชมัยพรสวยสุมานนักวิชาการแรงงาน ออกตรวจสอบการขอใช้สิทธิ์ของคนพิการ แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2556 พื้นที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ซึ่งมีคนพิการขอรับสิทธิประเภทการให้ความช่วยเหลืออื่นใด สนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพเลี้ยงปลานิลและกบในบ่อดินจำนวน 1 ราย และจ้างเหมาบริการสนับสนุนหน่วยงานจำนวน 2 ราย สรุปจำนวนประชาชนผู้เข้ารับบริการ ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนม ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ 2567 งานจัดหางานในประเทศจำนวน 268 ราย งานจัดหางานต่างประเทศจำนวน 295 ราย งานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว และศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านแรงงานจำนวน 219 ราย งานแนะแนวอาชีพจำนวน 40 ราย รวมประชาชนผู้เข้ารับบริการทั้งสิ้น 822 ราย สามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครพนมได้ที่ Facebook Line YouTube และ TikTok ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ